วันนี้นะครับผมได้รับเงินมาอยู่ที่ สี่สิบสามบาทจุดแปดสิบสี่ สตางค์นะครับจากแอปพลิเคชันหาเงินฟรีด้วยการเล่นเกมนะซึ่งมาอัปเดตแอปพลิเคชันนี้นะครับเพราะว่าแอปนี้ไม่มีแล้วในส่วนของ Google Play Store นะไม่มีใน Google Play Store แต่ว่าใครที่มีแอปนี้อยู่แล้วก็เล่นอยู่นะครับก็มาอัปเดตว่ายังสามารถที่จะหาเงินได้อีกแล้วก็ยังสามารถที่จะถอนเงินแล้วก็เงินเข้าไวเหมือนเดิมอยู่นะครับแอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่าอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้นะครับเรามาอัปเดตในส่วนของการถอนเงินนะครับของแอปพลิเคชันหนึ่งที่ไม่มีแล้วในส่วนของ Google Play Store นะแต่ว่าใครที่มีติดตั้งในแอปอยู่นะใครที่ใช้งานอยู่นะครับผมนะตอนนี้มาอัปเดตนะว่ายังสามารถถอนได้อีกหรือเปล่านะครับผมนะแอปพลิเคชันนี้นะครับมีชื่อว่าแอป Crazy Hero นะครับนี่ทุกคนนะแล้วก็มาอัปเดตในส่วนของการถอนเงินสีเขียวด้วยนะครับกดเข้าไปเลยนะครับแอปนี้นะผมถอนเงินมาเมื่อคืนนะครับอยู่ด้วยกันประมาณ สี่สิบสาม บาทนะครับอ่าสี่สิบสามบาทจุดแปดสิบสี่ สตางค์นะครับผมนะก็ปรากฏว่ายังสามารถที่จะถอนเงินได้เหมือนเดิมนะครับเดือนนี้เดือนเดียวก็ถอนไปแล้วสามครั้งด้วยกันครั้งแรกวันที่เจ็ดนะครับครั้งที่สองวันที่สิบหกครั้งที่สามวันที่สามสิบนะครับรวมทั้งหมดแล้วนะที่ผมได้รับเงินมาจากแอปพลิเคชันนี้ทั้งสิ้นที่เล่นมาตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทนะครับผมนะก็การถอนเงินนั้นเงินสีเหลืองตรงนี้สามารถถอนได้อีกนะครับเงินสีเหลืองนั้นสามารถถอนได้ขั้นต่ำอยู่ที่สิบ บาททุกคนนะก็คือว่า หนึ่งพัน คะแนนเท่ากับอยู่ที่หนึ่งบาทนะครับ หนึ่งหมื่น คะแนนเท่ากับอยู่ที่สิบ บาทเราต้องหาคะแนนให้ได้ หนึ่งหมื่น คะแนนเราถึงจะได้อยู่ที่สิบ บาทแล้วก็สามารถถอนได้นะครับส่วนการถอนเงินสีเขียวนะครับก็ผมทำภารกิจแล้วเมื่อคืนนะครับแล้วก็จนจนจนถึงเลเวจนถึงอันดับที่ห้าสิบเอ็ดแล้วก็กดไปปั๊บตรงนี้นะพอผมกดไปปั๊บได้มันขึ้นว่าอันดับปัจจุบันของคุณอยู่ที่ห้าสิบเอ็ดอยู่เพราะว่า มีคนอยู่ในคิวมากเกินไปแล้วก็ไม่สามารถปรับปรุงอันดับได้คุณจะได้รับดาบทุกครั้งที่คุณกระโดดเข้าไปในคิวและผู้ที่ถึงจำนวนเต็มก่อนจะได้รับสิทธิก่อนนะครับตรงนี้ก็คือว่าหลังจากที่เป็นดาบนะมันก็จะเป็นอย่างอื่นต่อคือมันจะวนลูปไปทุกคนนะผมคิดว่าในส่วนของเงินสีเขียวตรงนี้นะครับ โอกาสที่ถอนเงินได้อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าไม่สามารถถอนได้แล้วในสองเงินสีเขียวนะครับแต่เหรียญสีเหลืองตรงนี้ยังสามารถถอนได้เหมือนเดิม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ทุกคนนะก็วิธีการที่เราจะหาเงินสีเขียวก็หนึ่งเลยคือตรงนี้ทุกคนนะเป็นการ รับ ยี่สิบห้า เหรียญนะครับทุกๆครั้งกดเข้าไปนะครับงานอันนี้คือเป็นงานเชิญโต้ตอบนะเราเพียงแค่อยู่ในหน้านี้นะประมาณหนึ่งนาทีนะครับแล้วก็ค่อยกดกากบาทปิดไปนะครับอันนี้คืออยู่ยังไม่ถึงนะงานนี้ยังไม่เสร็จนะต้องรอให้ครบหนึ่งนาทีนะครับผมแล้วก็กดทำงานต่อไปแล้วก็รอให้ครบหนึ่งนาทีกันนะครับ เมื่อถึงหนึ่งนาทีแล้วนะครับ ให้เรากดกากบาทปิดไปตรงนี้เลยนะครับ เราก็จะได้ ยี่สิบห้า คะแนนนะครับผมนะ แล้วก็ยังสามารถทำได้อีก สี่ งานด้วยกัน เพราะว่าเราสามารถทำได้วันละห้า ห้า งานด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ แล้วก็ต่อมาก็คือนะเป็นในส่วนของงานตรงนี้ทุกคนนะ งานนี้ก็คือว่านะครับเราเชิญเพื่อน สาม คน แล้วก็ดูวิดีโอ สิบ วิดีโอ แล้วก็เล่นเกมผ่าน สิบ ด่านด้วยกัน เราก็จะได้ สามพัน เหรียญทุกวันนะครับ อันนี้ยังเหลืออีกหนึ่งคนอีกที่ผมยังไม่ได้เชิญตรงนี้นะครับผมนะ ถ้าเชิญได้ก็รับไปเลยตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับถ้าเราสามารถทำได้ สี่ วันติดต่อกัน เราก็สามารถถอนได้อยู่ที่ประมาณ อ่า สิบ กว่าบาททุกคนประมาณ สิบสองถึงสิบสาม บาทตรงนี้นะครับผมนะ โอเค ต่อมาก็ในส่วนของงานประจำวันนะครับ งานประจำวันก็มีงานให้เราดาวน์โหลดเล่น ตรงนี้งานนี้ผมไม่เคยทำนะ แต่ว่าที่เหลือนั้นผมทำหมดนะ อย่างเช่นงานดูวิดีโอนะครับ เราเพียงแค่กดตรงนี้ปั๊บเลย แล้วก็มีวิดีโอเด้งเข้ามานะครับ เราก็ดูวิดีโอให้จบหนึ่งวิดีโอนะครับ เมื่อเราดูวิดีโอจนจบไปแล้ว เราก็กดกากบาทปิดไปนะครับ เราก็จะได้ สามสิบ เหรียญจากการที่เราดูวิดีโอ แล้วก็รอประมาณ สอง นาที สามารถที่จะมากดได้ต่อนะครับ ส่วนนี้คืองานเสร็จสิ้นงานโต้ตอบเมื่อกี้ อันนี้คือจะได้เป็นเงินสีเขียว ซึ่งตอนนี้เราก็จะไม่สนใจเท่าไหร่แล้ว เพราะว่าเงินสีเขียวนั้นไม่ได้รับเท่าไหร่ตรงนี้คือโอกาสที่ถอนเงินประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิธีหนึ่งก็คือเป็นวิธีสุดท้ายที่เราจะหาเงินสีเหลืองก็คือนะครับ อ่ะ ไม่ใช่วิธีสุดท้ายดิ ต่อมาคือการเล่นเกมนะครับ ผมนะเราก็กดตรงนี้ไปปั๊บเลยนะครับเราก็จะผ่านด่านใช่ไหม เมื่อเราผ่านด่านนั้นเราก็ให้เราเราจำเป็นที่เรามันบังคับนะ ให้เราต้องกดดูวิดีโอเพื่อรับเงินเพื่อรับเหรียญแปดเหรียญด้วยกัน ถ้าเราไม่กดตรงนี้ เรากดคำว่ารับยอดเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เราจะไม่ได้รับเหรียญนะครับ แล้วก็นะครับตรงนี้นะครับนะเราก็ต้องกดจำเป็นต้องกดนะ ฉะนั้นเราก็กดดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอนะครับ นี่ทุกคนนะเมื่อเราดูวิดีโอจนจบไปแล้วเราก็จะได้รับในส่วนของเหรียญมานะครับ อันนี้ก็ได้รับมาอยู่ที่ แปด เหรียญแล้วก็เงินอีก สิบจุดสอง บาทด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ ก็เราก็สามารถเล่นเกมได้ตลอดตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือเป็นวิธีของการแนะนำเพื่อนนะครับ หรือการเชิญเพื่อน แต่ว่าตอนนี้แอปนี้ถูกลบออกจาก Google Play Store แล้ว อ่ามันมีโอกาสแค่ว่าเราหาไฟล์ เอ พี เค เจอ แล้วก็สามารถส่งไฟล์นั้นลิงก์นั้นไปให้คนที่เราเชิญได้ ให้เขาดาวน์โหลดได้ แต่ว่าต้องระวังระมัดระวังด้วยในส่วนของไฟล์ เอ พี เค เผื่อว่ามีการดัดแปลงเป็นในส่วนของไวรัสนั่นเองนะครับ ซึ่งถามว่าเราสามารถที่จะแนะนำได้ แล้วก็คนที่เราแนะนำนั้นทำภารกิจจนครบสี่ข้อนี้หนึ่งก็คือว่าผ่านระดับ สิบห้า ระดับนะ ก็คือเล่นเกมนะครับ ผ่าน สองร้อย ด่านทุกคนนะ เราจะได้รับหมดอยู่ที่ สามพันห้าร้อย เหรียญหรือประมาณ สาม บาทเนาะ สามจุดห้า บาทต่อหนึ่งคนนั่นเองนะครับผมนะ และนี่ก็คือเป็นการอัปเดตแอปพลิเคชันหาเงินฟรีที่มีชื่อว่า crazy hero เป็นแอปหนึ่งที่มาแรงมากในช่วงเวลาหนึ่งทุกคนนะ แล้วก็นะครับตอนนี้ก็กระแสก็หายไปเพราะว่ายอดดาวน์โหลดนั้นไม่ใช่เพราะว่าการดาวน์โหลดนั้นไม่สามารถโหลดได้นะครับ ผมผ่านไปแล้ว เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ด่านทุกคนเล่นเกมดีทุกคนนะ ก็ถือว่าโหดมากนะหลายคนก็เป็นหลักพันเลยทุกคนนะ โอเคทุกคนนะครับวิดีโอนี้นะผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ